สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับผม หายไป2-3 วันนะฮะผมไปกทมมาตั้งแต่วันที่ 11 นะครับเพิ่งกลับมาถึงเมื่อครู่นี้เองนะครับ ก็จะมาโพสต์ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสุดท้ายเลขวิ่งเลขเคลียร์นะครับ เลขวิ่งเลขเคลียร์ บนนะฮะ ใช้2แถวหน้าเป็นเลขวิ่งนะครับ แล้วก็ใช้4แถวทั้งหมดเป็นเลขเคลียร์110หน่วยนะครับ ก็ให้ดูย้อนหลังอีกครั้งนะ ปี58นะครับ ก็จะผิดงวดที่ 10เนาะ ไปอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ ปกติเคลียร์แล้วก็จะใช้4ตัวนะฮะถ้าใช้4ตัวมันเยอะก็ใช้3ตัวนะ ถ้าตรงนี้ใช้3ตัวงวดที่10ก็หลุดนะครับ แล้วก็มาหลุดงวดที่21นะครับถ้าใช้3ตัวไปอยู่ตัวที่แถวที่4นะครับ ปี58มี24งวดนะครับ เลขวิ่งก็2แถวหน้าก็ผิดไปแค่2งวดนะครับ เลขเคลียร์4แถวไม่ผิดเลยนะ เดี๋ยวต่อไปให้ดูในปี 59นะ ปิดปี58ไปก่อนนะ ที่ปิดเพราะมันจะสับสนนะ มันเรื่องมันไม่ให้สับสนกันนะครับ ก็ดูในปี59นะฮะตั้งงวด25นะครับ ก็2แถวหน้าก็จะผิด งวด 27นะครับ งวด30งวด32นะครับ งวด27นี่ไปอยู่ตัวที่4นะครับเลข3แล้วก็ตัววิ่งก็มาผิดงวด40นะครับ อันนี้ตัวเคลียร์ตัวที่3นะครับ <coughs> เลข4นะครับหลักหน่วย เลข3หลักหน่วยหลักร้อยนะ ก็48งวดนะครับ คนนี้ก็ถูกเลขวิ่ง19งวดนะฮะผิดไป5งวดใช่ไหมผิดเลขวิ่งนะที่เขียน19เนี่ยถูกเลขวิ่งนะครับ ผิดไป1นะครับ2 3 4 5นะผิด5งวดนะครับ ต่อไปใช้ดูในปี60นะครับ ตั้งงวด49ถึง72นะครับ เลขวิ่ง2ตัวหน้า2แถวหน้าก็ผิดงวด56 57นะครับ57นี่เลขเคลียร์4แถวผิดด้วยนะผิดครั้งแรกเลยนะครับ งวด63ผิดวิ่ง64ผิด66ผิดวิ่งนะครับ วันนี้ถูก20ก็ผิดวิ่งไปแค่4นะฮะก็คืองวด66 63งวดที่2 57งวดที่3แล้วก็56งวดที่4นะครับ ต่อไปให้ดูในปี61นะฮะ61ตั้งงวด73ถึง96นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ผิดตัววิ่งทีหน่อยนะ อันนี้มันส่วนมากไปอยู่แถวที่3หมดนะตัววิ่งก็ผิดงวด73 74 76 78 79นะครับแต่ตัวเคลียร์นี่ก็ไปอยู่ตัวที่3หมดไอ้ที่ผิดนี่ตัวไปอยู่ที่3หมดนะ อันนี้ก็89ผิดตัววิ่งไปอยู่ตัวที่3 90ผิดตัววิ่งไปอยู่ที่3เหมือนกันนะครับ จนถึง96งวดนี้ผิดตัววิ่งถูก17งวดผิดไป7งวดนะครับ ผิด7งวดงวดไหนบ้างนะฮะ งวด731 742 763 784 795นะครับ896 907นะครับ ต่อไปให้ดูในปี62นะครับ62วันที่97ถึง120นะครับ สองแถวหน้าตัววิ่ง จะผิดงวด104นะฮะ104 107ถ้าผิดตัววิ่งก็มาถูกตัวที่3เนาะตัวที่3 118 119เนี่ยก็มาอยู่ตัวที่4หมดตัวเคลียร์3ตัวก็ผิดนะ ก็สรุปแล้วถูก20ครั้งผิดตัววิ่งไป4ครั้งนะครับ ผิด4ครั้งก็คือ119ครั้งที่1 118ครั้งที่2นะครับ107ครั้งที่3 104ครั้งที่4นะครับ <coughs> ต่อไปให้ดูในปีปัจจุบันนะครับปี62 <coughs> ปี63ขอโทษนะ ตั้งงวด121จน138นะ ตัววิ่งก็จะผิด งวดที่126นะไปอยู่ตัวที่3 128ผิดอยู่ตัวที่3 129อยู่ตัวที่3สังเกตว่ามันหลุดแล้วมันจะอยู่ตัวที่3หมดนะ133นะครับแค่ผิดตัวเองไป นะครับ1 2 3 4 5 6 7ผิด7นะฮะ ตั้งแต่งวด35 36 37นี่ผิดเรียบเลยนะฮะไปอยู่ตัวที่4อันนี้งวดที่แล้วเนี่ยงวดที่1 16พฤศจิกานะงวด1พฤศจิกาที่นะ หลุดหมดเลยนะครับออกเบิ้ลนะครับ ได้ออก404นะครับออกเลขคู่อันนี้มีเลขที่วันนี้เราได้110หน่วยเราได้เลขคู่นะฮะเลขคู่ ก็เหลือ0264นะครับ0264นะครับ0264อันนี้ผมจะสรุปตัววิ่งให้นะตัววิ่งที่จริงตรงนี้ก็คือเอา0ก็ถ้าเล่นตามหลักก็คือเอา2กับ0ไปวิ่งแต่0เนี่ย0เป็นเลขค่อนข้างอ่อนนะ ผมก็เลยจัดให้ใหม่ดังนี้นะครับ เพราะนั้นเลขวิ่งงวดวันที่16พฤศจิกาก็คืองวดพรุ่งนี้นะครับงวดที่ออกวันจันทร์พรุ่งนี้นะครับ ตัววิ่งผมให้เลข2กับเลข4นะครับ แล้วตัวรองก็คือ6กับ0นะครับ ตัวเคลียร์ก็2 4 6 2 4 6นะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านที่รออยู่นะฮะท่านที่รออยู่ผมไปกทมนะฮะไปธุระนะครับตั้งแต่วันที่11นะครับวันนี้วันที่15 11 12 13 14นะครับไป 3-4 วันนะ กลับมาถึงเมื่อครู่นี้เองนะครับ ก็นะครับโอเคครับขอให้ท่านสมาชิกทุกคนโชคดีในวันพรุ่งนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวงวดหน้าปีหน้าฟ้าใหม่ก็สมัครสมาชิกกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับใครมีข้อสงสัยก็0877194780นะครับ สวัสดีครับ